ครับผมวันนี้เรามีส่งมอบความสุขอีกแล้วครับผมหนึ่งคันลูกค้าเป็นข้าราชการครูนะครับผมอ่ารับราชการอยู่ที่โรงเรียนอรัญญประเทศใกล้ๆของเรานี่เองเนาะวันนี้นี่เดินทางมารับรถเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมกำลังทำสัญญาอยู่บรรยากาศหน้าข้างบนนะครับผมกำลังทำสัญญาเซ็นหนังสือรับรถกับเซลโยโยเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูว่ารถที่คุณครูเลือกนั้นเป็นรถอะไรปะตามมาเลยนี่เลยอ่าเป็น Toyota Yaris Ativ คันนี้นะครับผมคุณครูนะครับผมมาเมื่อวานคุณครูเดินทางมาเมื่อวานวันนี้รับรถแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะรถคันนี้นะอ่ะออกคนเดียวไม่ใช้คนค้ำครับผมสามวันอนุมัติรับรถบอกเลยว่าสบายมากๆและรวดเร็วทันใจมากเลยและคุณครูก็มาดูรถด้วยตัวเองนะผมย้ำนะข้าราชการท่านใดนะผมที่จะเป็นคุณครูก็ดีหรืออยู่ในของหน่วยงานของรัฐบาลหรือรัฐวิสาหกิจนะครับผมฮะอย่าลืมนะว่าอายุงานแค่หนึ่งเดือนก็สามารถออกรถได้นะผมเพียงแค่มีบัตรข้าราชการสลิปเงินเดือนเดือนล่าสุดนะแต่ในเคสนี้นะครับผมลูกค้าเป็นคุณครูอยู่ที่อรัญประเทศนะใกล้ๆเรานี่เองเนาะก็เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศตอนส่งมอบกันเลยจ้ะรถบัสนีที่ไม่ขายป้า